นะครับทำให้ 5 นัดหลังแพ้รวดครับหลังจากที่นัดแรกเก็บคะแนนได้จากการเปิดบ้านเสมอกับ BEC มา
เกมเริ่มแล้วนะครับ ได้ลุ้นโดยธีรทรทะลุกำแพงตรงตัวปินโต้หนึบเลยครับไม่มีกระชอกให้
ตัดทะลุกำแพงมาได้นะครับธีรทร กลางสัปดาห์เพิ่งยิงในบอลถ้วยเอเชียครับแต่ว่าลูกนี้ไม่หนีตัวโนกุชิปินโต้เลยนะครับบอลไม่เปลี่ยนทางด้วย
เบดักได้การ เชื่อมไม่ได้ทางระ หาครับมาดูจังหวะก้มหน้า วางยาวมาเข้าซองเป็นคาโตะแล้วครับ
โอ้นี่ถือว่าเป็นโอกาส ครั้งแรกที่สมุทรสงครามได้ทักทายบ้าง2 นาทีในครึ่งแรกครับที่
แต่ว่า
iMobile Stadium คาเมโลโฉบมาแล้วจะเบียดเข้าในหมุนยิงลูกนี้ข้ามคานครับโอ้โหทำได้แล้วนะครับ สุขสยามประมาทไปนิดนึงครับเนี่ยครับบอล หยอดมาจังหวะแรกคาเมโลจับห่าง กัน2คนเอาไม่อยู่นะครับโอ้โหเบียด เอาชนะแหวกกลางมาได้เลยครับสุขสยามกันไม่อยู่ครับคาเมโลเจอบอลก็กดทันทีครับ แต่ว่า ไม่เข้าเป้า ปาตินโยมองเข้าในแล้วเปิดไปติดอันนาวินจูจินตามมายิงลูกนี้เซฟเอาไว้ได้ครับ โนกุชิปินโตแล้ว บอลกระดอนกลับมาเข้าทางปืนพอดีนะครับไม่จับเลยครับ โอ้โหตะบันลูกนี้ ดีที่กิลแบร์นี่ พุ่งมาพยายามจะบล็อกแต่ไม่โดนนะครับบอล เลยไม่ได้เปลี่ยนทางนะครับไม่งั้นมีสิทธิ์กลายเป็นไปเล่นงาน
ตินโยพลิกได้ครับพลิกขวาอานาวิน เปิดติดมือแล้วผู้สิน เป่า อย่างนี้น่าเป็นจุดโทษครับ
ฝั่งสมุทรสงครามพยายามจะชี้บอกให้ไปถาม ผู้ช่วยผู้ตัดสินก่อน
ของสมุทรสงครามว่ายังอยู่นอกอยู่โอ้โห ไม่นอกแล้วครับ
เข้าไปเยอะแล้วครับ
คนจะยืนข้างใน ยกขึ้นมาขวางทางบอลของคริสต์มาสแล้วครับ ก็ชัดเจนครับว่าอยู่ ในกรอบเขตโทษแล้วครับ
โอ้ลูกแบบนี้ก็ต้องบอกว่าคือโชคร้ายคือเจตนาแรกนะไม่ได้คิดจะเอามือปัดแน่นอนนะครับแต่พอบอลมาใกล้ๆตัวแขนที่กางออกมานะครับ
ครับ แล้วงอขึ้นปาบนะครับ
ใช่ครับ พอไปโดนบอล คืออาจจะ ไม่ได้กางออกมามากนะครับยังแขน
ดูแล้วครับ เหลือแค่สัญญาณผู้สิน สัญญาณมาแล้ว มาดูว่าสุชาวจะทำได้นิ่งแค่ไหนครับนิ่งพอ1-0บุรีรัมย์ขึ้นนำจนได้
โอ้โหลงมาไม่นานครับสุชาวครับก็ทำประตูปลดล็อกให้กับทีมได้ มาแล้วครับประตูแรกที่ต้องการครับ สุชาวนี่ยิงเรียกว่าเป็นมุมเก่งเลยครับโอ้โหต่อให้เดาถูกทางก็ คงจะไปถึงลำบากเลยครับเพราะว่าเข้ามุมเลยนะครับเสียบมุมประตู เป็นประตูแรกของสุชาวในไทยลีกฤดูกาลนี้ด้วยครับ
ก็ถือว่า ปลดล็อกแล้วส่งสุชาวลงมาได้ครับหลังจากถูกขึ้นนำอีกครึ่งชั่วโมง
ถูกจังหวะ
มาครับ บอมเข้ามาได้โขกลูกนี้มาไม่เข้ากรอบ ดูเป็นเหมือนสุขสยามก็ที่วิ่งเสียดาย นั่นแหละครับสุขสยามชามณีเวชจริงๆ
ก็โหนมงไปหน่อยนะครับ เพื่อนที่อยู่ด้านหลังก็เสียดายบอลเปิดจากรัชนาถมาถือว่า
จักรพันธ์ จะเปิดนะครับ เปิดมาเสาแรกโขกโยนโดนเสาตัวโขกตรงนี้ของปัญญโยจักรพันธ์ได้ไหมก็โดนปั๊มออกมาแม่นเสาเกินไปครับ
เสาแรก โอ้โหหนีตัวประกบออกมาแล้วนะครับ สะบัดแบบไม่มีคนเบียดเลยครับโอ้โหแต่ว่า หนาไปนิดเดียวครับบอลก็เลยไปชนเสาเหลี่ยมนอก สิ่งที่บุรีรัมย์
ถ้าลงมาก็ต้องเปลี่ยนตัวนอกด้วยกันหมอตรงนี้ ซาร่าลงพื้นได้ครับปั๊มหนีแล้วเปิดเสาสองมีฉบมาโขกลงพื้นแล้วโอ้โหอิสรพงศ์ แต่เหลี่ยมไม่ดีพอ
โอ้บุรีรัมย์ก็ยังประมาทไม่ได้ครับเพราะว่าตัวเองก็บุกจะเอาลูกที่2นะครับสมุทรสงครามเองก็ ตอนนี้กล้าแลกกล้าสวนแล้วครับ โอ้โขกมาเหมือนพยายามจะหม่งตั้ง
แต่เข้าในครับเมโลครับเมโลกระชากต่อกระชากแล้วซัดไกลโอ้โหปินโต้ไม่เหม่อครับ ได้พลังแล้วแม่นเพียงแต่ว่าปินโต้ยังยอดเยี่ยมแค่เตะมุม
โอ้โหแฟนๆบุรีรัมย์ก็คึกเลยครับช่วงนี้ครับทีมเริ่ม กลับมาเหมือนกันครับ คามิโลกดลูกนี้มันไม่หนีตัวนะครับลูกมันพุ่งตรงๆเข้าหาโนกุชิปินโต้ครับ ซึ่งก็ไม่กล้ารับเลยนะครับน้ำหนักบอลขนาดนี้ครับศูนย์นะครับกำสองมือ
ลุยมาตรงนี้ครับได้ซัดเรียบ ปินโต้ก็ยังทันโอลงพื้นเอามือขวางในทางยอดนี้ของปินโต้ ยัง ไม่ทิ้งห่างออกไปแล้วครับ
โอ้โหยิงค่อนข้างดีแล้วนะครับลูกนี้
ปาตินโย
โอ้ เรียดมาครับ ไม่แรงมากแต่ว่าเน้นทางครับจะฉีกไปเข้าเสาไกลนะครับ แปหนีแต่ว่าปินโต้โอ้โหยังทิ้งตัวทัน
มาทางเหมือนกันหรือว่าที่อิสรพงษ์บอมมาทาร่าตั้งไว้ที่
ทำลูกเตะมุม
<laughs> บอลขึ้นหลังโอ้จังหวะนี้ ลูกฟรีคิกโอ้โห บอลขึ้นหลังสั้นโอ้นึกว่า จะได้จุดกว่าที่อนาวินไปพลาดแบบไม่น่าเชื่อ
โทษก็ทาง นี่ครับไต่คืนให้แล้วเกี่ยวโอ้โห
อ๋อ นึกว่า
นี่
เกี่ยวที่หัวกะโหลกพอดีเลยครับ
ถ้าจุดที่ปะทะนี่คืออยู่นอกเส้น18หลาพอดิบพอดีเนี่ยครับ โอ้โหกำลังจะพุ่งทะยานเข้าไปในเขตโทษอยู่แล้ว แฟนๆบุรีรัมย์ก็พยายามส่งเสียงกวนสมาธิเต็มที่
สัญญาณมาแล้วครับดูว่าจะมีลูกสวนไหมอิสรพงษ์จ้องแล้วปั่นลูกนี้โอ้โหตีเสมอได้เฉียบขาดมากอิสรพงษ์เรืองละคร1-1ครับทางสมุทรสงครามทำได้โอ้โห
โอ้โห โอ้ทำได้จริงๆครับ อิสรพงษ์ลีละครครับลงมาเป็นตัวสำรองครับ โอ้โหวันนี้มีโอกาสยิงหลายครั้งเหมือนกันนะครับลงจนได้ครับโอ้โหเล่นเอาคุณเนวินนั้นลุกพรวดขึ้นมาเลยครับ ดูครับปั่นข้ามกำแพงตัดสินใจกำแพง ไม่กระโดดกันเท่าไหร่นะครับเนี่ยครับ กลัวโดนยิงลอดครับอิสรพงษ์ตัก ข้ามมันเลยนะครับแล้วโอ้โหเลี้ยวเข้าหาสามเหลี่ยมครับ
เป็นจุดที่เจสิมสันที่สูงสุดด้วยนะครับจุดตรงนั้นที่อิสรพงษ์ปั่นครับ 1-1 วินอันนี้ก็ไล่มีพลังแล้วครับทางสมุทรสงครามบอกโคกก็เข้าซองปาติโยไม่หนักหน่วงอะไรครับ ปินโต้ขวาสบาย
นาวินวางเข้าไป ในสะบัดลูกนี้แต่ก็ไม่แรงเลยนะครับไม่มีปัญหาแล้วครับปินโตแบบนี้ โอ้โหกำลังจะครบ90นาทีแล้วด้วยครับ
เปิดมาปาตินโยขึ้นไม่ถึง ทำให้รอลงพื้นมาที่จักรพันธ์แก้วพรหมข้ามคานครับ
สุดท้ายในเกมนี้ของบุรีรัมย์นะครับเพราะว่าทดเวลาบาดเจ็บครบ4นาทีแล้วพอดีครับมงสกัดลูกนี้มงไม่ออกแล้วนะครับโอ้สกิดมาสวยครับคาเมโลรู้เลยนะครับว่ามีจักรพันธ์อยู่ข้างหลังครับ โอกาสเน้นๆแบบไม่ต้องจับครับขวดลูกนี้โด่งเกินไปครับ โอ้โห วันนี้นี่ยิงทิ้งยิงขว้าง
ปทุม เก็บได้ ทางแม่กลองแล้วก็จบเกมเป็นว่า สมุทรสงครามมาทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ครับ หลังจากที่ครึ่งแรก 0-0 นะครับครึ่งหลังสุชาวนุชนุ่มทำประตู ขึ้นนำให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับมาแย่งแต้มบุรีรัมย์ได้ครับบุรีรัมย์ก็เก็บเพิ่มได้แค่คะแนนเดียวครับ